โอ้ยลูก ดื้ออะไร โอ้ยยิ้ม ลูกพ่อยิ้มหน้าเปลี่ยนอีกแล้วลูก วันนี้วันที่3หนูหน้าเปลี่ยนอีกแล้วนะ ยิ้มเหรอลูก ยิ้มอะไร แล้วขยับมืออู้ มือเจาะทำไมมีแผล ลูกพ่อทำไมมีแผลจมูกโด่งๆเลย เขาเจาะเลือดเหรอลูก โอ้ย จะมือออกมาข้างนอกอีกแล้วลูก <laughs> มือออกมาข้างนอกอีกแล้วโอ้ยยิ้มยิ้มโอ้ยยิ้มโอ้ยยิ้มกับพ่อเหรอ ยิ้มกับพ่อเหรอครับ มามีเพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จลูก วันนี้วันที่19นะ โอ้ลืมตาละลืมตาโอ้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  โอ้โอ้บิขี้เกียจบิขี้เกียจบิขี้เกียจโอ้ยหาวหาว โอ้บิขี้เกียจอู้ โอ้ โอ้ลืมตาเหรอลูก ลืมตาเหรอ มองมาทางพ่อด้วยนะ ย่าเลี้ยงพี่ม่อนอยู่ที่บ้านนะลูกนะ หลับต่อละหลับต่อ หลับต่อ หลับต่อแล้ว หลับนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อเอากล้องเอารูปไปให้หม่ามีดูก่อนนะ โอ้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  โอ้บีขี้เกียจบีขี้เกียจโอ้ทำปากทำปาก โอ้โอ้ โอ้ เออจ้ะ โอ้จ้ะ หลับนะลูกนะ น่ะเอามือออกมาอีกละ ชอบเอามือออกมาจังเลยลูกพ่อ